โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวไลเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ PICK UP ตัวละครสุดแกร่งอำลา patch เก่านั่นเองนะ โอเคก็ได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ PICK UP นะ ซึ่งในรอบนี้นะครับมีตัวละครเด่นๆอยู่ไม่กี่ตัวจริงๆนะครับ เดี๋ยวไงผมไปพูดคุยให้ได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็ทางเกมได้ทำการ spoil แผนที่ใหม่เข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์เขาดาวนะ แผนที่เนี่ยผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็เป็นแผนที่กระเป๋าเดินทางนะครับ ซึ่งจะยังคงนำคอนเทนต์สกายแลนด์นะครับ หรือว่าดินแดนท้องฟ้ามานะครับเช่นเดียวกันกับในแผนที่หัตถ์อสูรดินแดนท้องฟ้านั่นเองนะครับยังไงก็รอให้ทางเกมนำเข้ามานะครับในลีกนะ ซึ่งผมคิดว่าพอมันเป็นแผนที่ที่มันไม่มีหินยกขึ้นมาแบบแผนที่หัตถ์อสูรน่ะตัวละครหลาย ๆ ตัวที่มันทอยคน 2 มันก็ยิ่งจะโกงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะ แล้วก็หลาย ๆ ตัวที่มันไม่มีหินอะไรมาคั่นเวลาใช้คู่กับ combo ไบอ่ะนะครับมันยิ่งจะเป็นอิสระในการทำเกมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับmeta ก็น่าจะหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับในอนาคตภายภาคหน้านะ อีเวนต์ตัวละคร PICK UP นะครับมีตัวละครอะไรเด่นๆกันบ้างนะครับ ผมจะนับแค่ 3 ตัวบนนะครับ 3 ตัวบนนี้ไม่ใช่หวยแต่อย่างใดนะครับโอเค ก็ยังคงเป็น 3 ตัวละครที่ยังพบเจอแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมอยู่ใน meta ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ผมจะขอพูดถึง 2 ตัวละครสายล้มอย่างออโรราและก็สไปก้าไปเลยทีเดียวนะครับ 2 ตัวละครนี้มันมีดีเบตที่ต่างกันนะครับ ตัวของออโรราเนี่ยเน้นเป็นการโจมตีในระยะนะครับ ก็คืออัญเชิญในระยะ 4 ช่องหน้าหลังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราคุมโซนได้ดีมี landmark หรือว่าพื้นที่ที่วางไว้ไม่ให้ออโรราเข้ามาโจมตีได้ออโรราก็จะเล่นยากเช่นกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยุคนี้ออโรรามันก็ยังคงเล่นได้นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะติด meta อีกไปสักพักเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยมีความสามารถโดดเด่นหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หิมะนะครับ ที่มีโอกาสที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามมาตกเนี่ย เวลาโดนอัญเชิญด้วยบางน้ำแข็งนะครับทำให้ติด debuff ไม่สามารถก่อสร้างได้นะครับ ไหนจะเป็นผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับ จากการอัญเชิญวังน้ำแข็งนะครับ แล้วก็บังคับจ่ายด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครดวงใจผมเหมือนกันนะครับ ที่ผมใช้ไต่ลีกแล้วก็ยังคงไว้วางใจในการนำไปเล่นนั่นเองสไปก้านะครับสไปก้าก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พบเจอในแชมเปี้ยนลีกบ่อยอยู่เช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่น่ากลัวอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดน้องได้รำคนแรกหรือคน2เนี่ย ในตอนที่น้องรำคนแรกเนี่ยก็จะเป็นการโซนพื้นที่วางไว้ป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนถ้าเป็นคน2เนี่ยน้องจะรำแบบไม่หยุดเลยนะครับ โจมตีกายภาพหนักเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ประมาทไม่ได้นะเวลาเจอนะครับ เพราะว่าการอัญเชิญดาวหางนะครับ ถ้าเกิดว่า กันนักอัญเชิญเราหลุดไปนะครับจะทำให้ skill อะไรของเราไม่ทำงานนะครับเวลาที่สไปก้าเขาพกเป็นจี้ debuff กุหลาบเต๋าแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าตัดการ์ดไปนะครับก็มีโอกาสที่ทำให้เราตายได้เลยเช่นกันนะครับโอเคเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับในอีเวนต์ Pick Up ในรอบนี้นะครับถ้าหากว่าพี่ๆสนใจตัวละครสายล้มนะครับหรือว่าสายไฮบริดอย่างสไปก้านะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะทำอีเวนต์นี้ดีไหมหรือจะรออัปเดตใหม่นะครับที่จะมีตัวละครมาใหม่หรือเปล่านั่นเองนะครับและอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือซิริอุสนะครับเป็นชายแท้ยืนเด่นอยู่คนเดียวเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวละครสาย Victory ที่ดีที่สุดใน meta ตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าพี่แกเนี่ยสามารถผันตัวเองนะครับจบ Victory ในไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าจะจบวิกสกายแลนด์ก็ดีนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับต้องไต่ตรองให้ดีนะครับคำนวณเวลาในการใช้กลุ่มดาวนะครับเพื่อไปสลายเมืองฝั่งตรงข้ามประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นตัวละครที่ต้องใช้จี้แล้วก็พึ่งพาของเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าตัวของมันเนี่ย skill ป้องกันที่ควรจะมีในตัวเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเลยจำเป็นที่จะต้องมีเซตจี้ที่มันพร้อมหน่อยนะครับในการเล่นกับซิริอุสนั่นเองนะครับแต่ถ้าให้พูดถึงมุมมองการไกลนะครับว่าซิริอุสเนี่ยจะติด meta ไปอีกยาวนานไหมผมขอให้คำนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับว่าซิริอุสเนี่ยจะติด meta ไปอีกนานเลยจนกว่าจะมี orb นะครับหรือว่า skill ที่เกี่ยวกับการกันวิกสกายแลนด์เข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ว่าได้นะว่าจะทำให้ซิรุสเนี่ยบทบาทลดน้อยลงนะครับแต่ว่าก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับไม่ห่างหายไปจาก meta ได้นั่นเองนะหรือจนกว่าจะมี skill ที่ทำให้ซิริอุสนะครับไม่สามารถใช้ skill อัญเชิญกลุ่มดาวได้นั่นเองนะครับที่จะทำให้ซิริอุสหายไปจาก meta นั่นเองนะซึ่งมันก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ติด meta นานมากนะครับถ้านับจากในเกาหลีนะซึ่งในไทยผมก็คิดว่าน่าจะไม่แตกต่างกันมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองแล้วก็น่าทำมากๆนะครับถ้าหากว่าพี่ๆมีเพชรเหลือหรือว่าทรัพยากรถึงนะยังไงก็จัดหาทำกันได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับสายวิกที่ยืนเด่นใน meta ที่ดีที่สุดตอนนี้อย่างซิริอุสนะ ส่วนตัวละครอื่นที่ไม่ได้พูดถึงก็อย่าน้อยใจกันไปนะครับถามว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหมก็พอนะครับผมจะพูดถึงอรรถประโยชน์นะครับแล้วก็สิ่งที่จะนำไปเล่นในโหมดแชมเปี้ยนลีกได้นะครับก็พูดไปแล้วสำหรับตัวละคร3ตัวด้านบนนะส่วนตัวละครล่างๆเนี่ยถ้าไม่นับตัวแค่นักรบไวเคที่นะครับตัวที่เหลือผมขออนุญาตตัดตกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แทบไม่ได้กลับมาโลดแล่นใน meta แล้วนั่นเองนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครตัวใหม่ๆแล้วนะครับอย่างโมเสสเซเลน่าซิริอุสสไปก้าออโรราซะมากกว่านะครับที่พบเจอบ่อยที่สุดในโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ตัวของนักรบไวเคที่ตอนนี้ก็เป็น ข่าวนะครับที่น่าเสียใจอยู่เหมือนกันนะครับที่ตัวของนักรบไวเกที่ก็เลือนหายไปจาก meta ไปเลยนะครับไม่ทราบถึงสาเหตุนะแต่ก็พอจะเดาออกนะครับว่า พวกตัวละครตระกูลพื้นที่ไฟอ่ะมันเล่นยากนะครับในแผนที่สกายแลนด์นะเพราะว่าจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขายกนะครับสกายแลนด์หนีไปนะครับพื้นที่ไฟมันก็จะไม่สามารถปกคลุมพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามที่ยกสกายแลนด์ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียหลักๆเลยนะที่เกี่ยวกับพวกตระกูลพื้นที่ไฟนะครับนักรบไวเคที่เองก็โดนแบบนั้นไปเช่นกันนะครับซึ่งมันแตกต่างจากสุดสาครนะครับที่สุดสาครยังพอมีการอัญเชิญเงือกมาสแปมขโมยมาเบิ้ลได้นะครับทำให้มีโอกาสชนะได้ด้วยวิธีรูปแบบอื่นโดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้การขโมยด้วยพื้นที่ไฟเสมอไปนั่นเองนะครับซึ่งยังไงก็เป็นไปได้นะครับก็สามารถข้ามตัวของนักรบไวเคที่ได้นะครับไม่เสียใจแน่นอนนะครับไว้รอ meta ใหม่ๆตัวละครที่มันเป็น meta ปัจจุบันอยู่แล้วกลับมาหลังน่าจะดีกว่านั่นเองนะครับ ปรับโฉมใหม่ศึกระดับโลกครั้งที่2นะครับก็เป็นของรางวัลที่แปรเปลี่ยนไปนะครับตามกาลเวลานะซึ่งในรอบนี้นะครับก็จะเป็นการ ใช้นะครับตัวละครอย่างบอสโลกยูมินะครับผมคิดว่าน่าจะมาแทนตัวบอสโลกเอสนะหลังจากที่โมเสสได้ skill ของเอสไปแล้วตัวละครนี้นะครับแน่นอนนะพี่ๆรอได้เลยนะครับมันน่าจะมีเป็นตัว original เป็นตัวหลักมาเลยนะครับเป็นตัวแบบมาให้เล่น skill จริงๆของมันนะครับสำหรับบอสโลกยูมิความสามารถมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเป็น skill Gyro Draw นะครับอันนี้ก็น่าจะเปอร์เซ็นต์พอๆกับโมเสสแหละนะครับแล้วก็เมื่อตกสกายแลนด์ของฉันนะครับโอกาสจุดๆใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงกับฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าใช้ ภายในแถวนะครับหรือว่า ใช้แบบทั่วแผนที่หรือเปล่านะครับเพราะว่า skill เนี้ยในเซิร์ฟเก่าอ่ะมันมีนะก็คือการไปตกสกายแลนด์แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็จะติด debuff หัวใจเต้นแรงเลยนะครับไอ้ debuff หัวใจเต้นแรงที่เป็นอุ้งตีนแมวนั่นแหละนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นทั่วแผนที่นะครับก็ค่อนข้างเกรียนอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับโอกาสจุดๆเคลื่อนย้ายเกล็ดหิมะไปยังตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเคลื่อนย้ายเกล็ดหิมะคืออะไรนะครับเคลื่อนย้ายเกล็ดหิมะมันก็คือการใช้ skill ย้ายฟองสบู่นะครับหรือว่าขี่ฟองของเซเลน่านั่นเองนะซึ่งมันแค่เปลี่ยนรูปแบบของการแสดงผลไปนะครับแต่ว่าความสามารถก็ยังเหมือนกันนะครับก็คือมันจะทำการลบนะครับสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญนะครับพื้นที่เฟกรวมไปถึงหลุมดำนะครับบนจุดที่มันจะย้ายไปนั่นเองนะครับการเคลื่อนย้ายด้วยเกล็ดหิมะนี้นะครับจะไม่ตกเป็นเป้าของ skill ในประเทศหรือว่าการเคลื่อนย้ายไปยังสกายแลนด์นั่นเองนะครับโอเคก็เป็น skill ที่ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วยในการ buff กับ skill Gyro ได้นะครับ เพราะว่า Gyro เนี่ยมันตกที่เดิมใช่ไหมล่ะ ตัวของเคลื่อนย้ายเกล็ดหิมะก็ตกที่เดิมเช่นกันนะครับ ค่อนข้างเกรียนเลยนะ ถัดมานะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสจุดๆๆเลือกพื้นที่ที่ต้องการแล้วอัญเชิญซันต้านะครับซันต้านี้อันนี้ผมอ่านแล้วนะครับ ก็อธิบายให้สั้นๆได้ใจความเลยนะครับ ก็คือเงือกของสุสาครนั่นแหละนะครับ มันจะทำการระเบิดทุกครั้งที่อัญเชิญออกมานะครับ ใน1 turn เนี่ยเราทอยได้มากสุด 3 ครั้ง นั่นแสดงว่ามันจะอัญเชิญออกมาขโมยเงินได้สูงสุด 3 ครั้ง รวมไปถึงตอนจบ turn ของตัว ยูมินะครับซันต้าก็จะระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น 4 ครั้งนั่นเองนะ นั่นก็คือเงือกของสุสาครนั่นเองนะครับ ถ้าให้พูดเข้าใจได้ง่าย ๆ นั่นเองนะ แล้วก็ skill ถัดมานะครับ เป็น skill Bite นะครับ และ skill ถัดมาเป็น skill ใหม่นะครับที่น่าสนใจมากนะ โอกาสจุดๆๆนะครับ ยกเลิก skill เคลื่อนย้ายอัญเชิญของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอ้โหมาแล้วนะครับ มาให้แบบว่าตื่นเต้นอะนะครับทำให้ตื่นเต้น skill ยกเลิกอัญเชิญเนี่ยคือเหนือกว่าการป้องกันอัญเชิญนะครับ ผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะว่ายกเลิกอัญเชิญเนี่ยมันมีผลกับตัวละครอะไรที่ชัดเจนบ้างนะครับ อาทิเช่นโครนะครับ มันวอนอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า นกฮูกนารินะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของวังน้ำแข็งออโรราหรือจะเป็นดาวหางสไปก้าก็ได้นะครับ การยกเลิกอัญเชิญก็คือจะทำให้ skill ไม่ทำงานนะครับ หรือ skill ไร้ผลไปเลยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเกรียนอะแล้วก็เป็นอะไรที่ป้องกัน แล้วก็ยกเลิกไปในตัวที่ดีมากนะครับ ก็คือมันจะยกเลิกการกระทำทั้งหมดเกี่ยวกับการอัญเชิญเหล่านั้นนะครับ อันนี้ผมจะพูดเป็น ตัวอย่างให้รับฟังก็แล้วกันนะครับ ว่าตัวละครไหนที่มันได้รับเอฟเฟกต์จากการยกเลิกอัญเชิญบ้างนะครับ ซึ่งถ้าหาก skill นี้เข้ามาเซิร์ฟไทยก็น่าจะเปลี่ยนแปลง meta กันได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะยังไงก็เอาไว้รอดูในอนาคตนะครับ ว่าเขาจะนำคอนเทนต์ยกเลิกการอัญเชิญเนี่ยเข้าเซิร์ฟไทยเร็วนี้หรือเปล่านะครับ และก็ skill สุดท้ายนะครับก็คือโอกาสจุดๆๆป้องกันขโมย marble จากฝั่งตรงข้ามนะครับโอเคก็มี skill ป้องกันที่ครบเครื่องเลยก็ว่าได้นะครับ ก็อยากให้มันมาเป็นตัวละครจริงๆนะครับอยากให้เป็นตัวแบบมาให้หาจริงๆอ่ะนะครับ น่าจะเก่งพอสมควรติด meta ได้เลยนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับบอสโลกยูมินะครับ พี่ๆก็สามารถเล่นนะครับเป็น ด่าน ศึกระดับโลกนะครับ เพื่อรับเป็นแบบทดลองยูมิ10 รอบได้นะครับ ไปลองเล่นกันดูได้นะว่ามันจะโหดจะเกรียนแค่ไหนนั่นเองนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปเล่นเก็บสะสมเป็นของรางวัลประจำสัปดาห์นะครับ พยายามไต่ให้ได้ติดอันดับนะครับ top เพื่อที่จะได้เป็นการ์ดนะครับไว้ใช้แลกเปลี่ยนนะครับของรางวัลต่างๆ มากมายนั่นเองนะ แล้วก็นะครับสุดท้ายนี้เป็นของโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ปรับโฉมใหม่ แล้วก็ของรางวัลแบบใหม่นั่นเองนะครับ ของรางวัลรอบนี้น่าจะไม่ ถูกอกถูกใจพี่ๆสักเท่าไหร่นะครับ เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มัน พอแบบหน้าแรกขนาดนั้นนะครับ อาจจะมี rune super ยกเลิกเรียกตัวนะครับที่โอเคสุดแต่ว่ามันก็เป็นแบบกล่องสุ่มไงนะครับเราไม่รู้ว่าจะได้อะไรนั่นเองนะ ซึ่งของรางวัลดีๆหน่อยก็จะเป็นพวกแสงแห่งเกียรติยศนะครับที่เขาปรับใหม่ก็คือชนะทุก 10 ครั้ง 15 ครั้งนะครับก็จะได้เป็นของรางวัลตอบแทนมานะครับนั่นก็คือแสงแห่งเกียรติยศแชมเปี้ยนนั่นเองนะยังไงรอบนี้ผมคิดว่า โฉมใหม่แชมเปี้ยนลีกอ่ะมันไม่ค่อยถูกใจผมอะนะครับผมชอบแบบรอบแรกมากกว่านะครับของรางวัลดีมากดีทุกอย่างเลยนะครับแต่รอบนี้ก็มีดีแค่เฟรมนะครับเฟรมฤดูหนาวนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่ละกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็พูดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าละกันนะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่รับชมจะมาจบคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ NS Channel ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ